ป่าล้อมเมืองกลยุทธ์สุดล้ำค่า พัฒนาแนวการค้าพาสดใส ถ้าพูดถึงป่าล้อมเมืองนะครับเป็นคำกล่าวเมื่อประมาณสัก 40 ปีที่ผ่านมานะครับถ้าใครอายุ 50 ปีขึ้นไปคง เคยได้ยินว่า เป็นกลยุทธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในการสู้รบแบบกองโจรโดยใช้ยุทธวิธีป่าล้อมเมือง ซึ่ง เขาก็หวังว่าจะยึดประเทศไทยให้ได้ นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ มี นักการตลาดชั้นหัวกะทินำกลยุทธ์ป่าล้อมเมือง มาปรับปรุงแล้วก็รังสรรค์ ออกมาเป็นการตลาดแบบป่าล้อมเมือง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย นะครับ ในส่วนของการตลาดแบบป่าล้อมเมืองก็คือ การนำสินค้าหรือบริการไป เปิดอยู่ในต่างจังหวัดหรือชานเมือง ซึ่ง การทำในรูปแบบนี้ มันเป็นการ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เมื่อตัวเองแข็งแรง ก็นำธุรกิจนั้นเข้าสู่เมืองกรุง การตลาดแบบนี้นะครับก็มีข้อดีอยู่3ข้อ นะครับ ข้อที่1ก็คือ ใช้งบประมาณน้อย เนื่องจากนำสินค้า ไปจำหน่ายอยู่ที่ต่างจังหวัด หรือชานเมือง ค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรง ค่าเช่า ค่าขนส่งก็ถูกลง ข้อที่2เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น ในต่างจังหวัดเนี่ย ถึงแม้ว่าคนจะอาศัยอยู่ น้อยกระจายตัวแต่อยู่กันจริงๆไม่มีการเคลื่อนย้าย ส่วนในเมืองกรุงการบริโภคกระจุกตัวก็จริง แต่การเคลื่อนย้ายของคนจะกระจายออกไป การทำการตลาดในต่างจังหวัด ก็เลยเข้าถึงผู้บริโภคได้มากกว่า ในเมืองกรุง ส่วนข้อที่3เป็นการหลบหลีก ผู้ค้ารายใหญ่ ในการที่ไปทำสินค้าอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย ผู้ค้ารายใหญ่ก็จะไม่มองว่าเอ๊ะเป็นคู่แข่ง ซึ่งถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME รายย่อยเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจในเมืองกรุง ก็เหมือนกับ มาปะเจ้าที่เจ้าทางที่มีฐานลูกค้า แข็งแกร่งแข็งแรง ซึ่ง การตลาดแบบป่าล้อมเมืองเนี่ย ผู้ที่ทำได้ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่ ได้เห็นมานี่คือ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ท่านลองคิดดูเลยครับว่าทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด เราเห็นร้านเซเว่น ทุกที่ขับรถไปตรงไหนก็เจอ ในมหาลัยก็เจอนิคมอุตสาหกรรมก็เจอ แล้วปัจจุบันเนี่ยร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมีสาขาถึง 13,000 กว่าสาขา ลองคิดดูสิว่า ยุทธวิธีหรือการตลาดแบบป่าล้อมเมืองของเซเว่นในอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะปัจจุบันเนี่ยรายได้ต่อสาขาคือ 77,000 บาทต่อสาขา 1 ปี 300,000 กว่าล้าน ท่านสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การตลาดแบบป่าล้อมเมืองนี่คือเป็นการทำสิ่งเล็กๆในจุดที่คู่แข่งไม่สนใจ ไม่ได้ มาดูเลยว่า เราทำอะไรอยู่ เหมือนการปลูกป่าทีละต้นทีละต้นเมื่อป่าโตขึ้นใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น ก็จะเป็นป่าล้อมเมือง กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองมีแก่นแท้ของเขาก็คือ การทำสิ่งเล็กๆแฝงไว้ในคุณค่า